สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส
ช่วงกระเป๋าเดินทาง คุณผู้ชมคะ เราก็ได้เวลาไปเรียนรู้เรื่องความพอดีกันแล้วค่ะ ที่แรกก็คือฐานเรียนรู้บ้านพอเพียงเราค่ะ คุณน้า คุณอา ดูแลผู้มาเยือนอย่างดีด้วยรถ วี ไอ พี เลยนะคะ
อาเอกค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ฐานอะไรคะ
นั่นสิครับ คุณพี่ครับนี่ฐานอะไรนะครับ
ฐานบ้านพอเพียงครับ
บ้านพอเพียงนะครับ ครับ แล้วฐานบ้านพอเพียงนี่มีอะไรให้เราเรียนรู้บ้างครับ
ก็มีข้างในมีเตาเผาน้ำส้มควันไม้ และมีสวนผักสวนครัว
ค่ะ แล้วก็ในส่วนนี้ก็จะมีเรื่องของเอ่อใช้พลังงานทดแทนนะคะ เป็นจักรยานปั่นน้ำแล้วก็ทางด้านหน้าก็จะเป็นสวนสมุนไพร ส่วนทางด้านในก็จะมีเรื่องเอ่อสัตว์สัตว์เลี้ยงค่ะ
สัตว์เลี้ยง
ค่ะ
เรามีสัตว์เลี้ยงอะไรบ้างอะครับ
ก็มีหมู มีเป็ด มีปลา มีกบ มีห่าน
มีไก่
มีไก่
อืม
ครับผม
พวกเราอยากจะไปดูของจริงกันแล้วอะครับถ้าอย่างนั้นรบกวนพี่พาไปดูหน่อยได้ไหมครับ
เชิญครับ
ค่ะงั้นเชิญทางด้านนี้เลยค่ะ
คุณผู้ชมคะ พื้นที่ฐานแห่งนี้เป็นการจำลองบ้านพักอาศัยหนึ่งหลัง เราเห็นภาพได้เลยนะคะว่า ในพื้นที่บ้านที่สามารถพึ่งพาตนเองได้ จะมีอะไรอยู่บ้าง เริ่มต้นก็เป็นเรื่องของปากท้องค่ะ แปลงผักสวนครัวข้างบ้านสำคัญมากเลยนะคะ
อ่านี่ครับจักรยานปั่นน้ำ ไหม อันนี้ที่เราปั่นเราจะเอาไปสำหรับรดน้ำข้างหลังบ้านนี้เนาะ
ค่ะ
โอ้นี่ไงสปริงเกอร์
อ่าเนี่ยจะมีหัวสปริงเกอร์
พอพอปั่นปุ๊บมันจะออกสปริงเกอร์เนี่ย
อ้าวรดน้ำเลย
น้ำออกเต็มเลย
สำหรับจักรยานปั่นน้ำเนี่ยก็คือว่าเราใช้พลังงาน จากการปั่นเนี่ยเพื่อจะกระชากไอ้น้ำขึ้นมาจาก
ดึงน้ำ
หัวกะโหลกที่อยู่ในคลองนะครับผมดึงน้ำขึ้นมาในในปั๊มเสร็จแล้วก็ กระจายไอ้ส่งไปที่หัวสปริงเกอร์เพื่อจะรดน้ำในผักสวนครัวข้างบ้าน ของเราที่เราปลูกอยู่ครับ อันนี้คือ คือกระบวนการที่เราทำเพื่อ ประหยัด และก็เป็นการออกกำลังกายเป็นในตัวนะครับและก็ได้น้ำรดผักไปในตัวด้วยนะครับผม
ค่ะ
รดน้ำต้นไม้สนุกสนานเลยนะครับน้องเพลง พืชผักสวนครัวของบ้านหลังน้อยๆแห่งนี้มีอยู่หลายชนิดทีเดียวพ่อเอกก็สนใจซักถามยกใหญ่เชียวครับ
แปลงผักเรามีผักอะไรปลูกเยอะบ้างครับ
สำหรับพืชผักที่เราปลูกนี่เป็นผักสวนครัวที่เราใช้กับชีวิตประจำวันทุกวันโดยที่เราปลูกไว้โดยไม่ต้องไปซื้อเขาอะนะครับที่ใช้ใน
ในครัวนะครับ
ค่ะในครัว
ในครัวเรือนนะครับผมมันก็มี พริกมะเขือ อ่ากะเพราโหระพาสะระแหน่
กะเพราโหระพา ค่ะพวกนี้
กุ้ยช่าย ไอ
ทางด้านหลังค่ะผัก
ชะอม
อืม
ชีล้อมก็มี
อ่าผักชีล้อม
ค่ะ
เนี่ยแหละครับ
มีแซมมาหางจระเข้ด้วย
เออ
ค่ะ
มีตะไคร้มีข่านะครับที่เราก็จะ ปลูกไว้รอบๆนี่ด้วยนะครับ
ก็ด้านหลังก็จะมีแซมอ้อยขึ้นมานิดหน่อยค่ะ
อ่า
อืม
แล้วก็จะมีต้นมะกรูดอยู่ด้านหลังนิดนึงเขาเรียกตลาดในบ้าน ตลาดในบ้าน
ตลาดของครอบของครอบครัวเราเนาะ
ค่ะใช่ตลาดของครอบครัวก็มีทั้งผักกินกินใบกินลูกนะคะ
อืม
แล้วก็อันนี้เมื่อกี้ ที่เราเห็นนี้ก็จะเป็นต้น จึงจึงยูไฉ่
จิงจิงจูฉ่าย
นะคะที่เราจะทานสำ
ใส่กับต้มเลือดหมูใช่ไหมครับ
ต้มเลือดค่ะต้มต้มเลือดหมูกับ
ของอร่อยอร่อย
ต้มจืด
ต้มจืดครับ
ค่ะใช่บางคนนึกว่าจะเป็นต้นอะไรนะสตรอเบอรี่ใบมันจะคล้ายๆกันค่ะ
อืมคล้ายๆกัน ใช่ พืชผักที่เราปลูกเนี่ยเรามีแนวคิดอะไรยังไงไหมครับ ที่จะเลือกว่าจะผักชนิดไหนลงตรงไหนบ้าง
ก็เน้น เน้นที่เราใช้ในครัวเรือน ทุกๆวันนะครับที่ใช้ในครัวเรือนนะนะ
ที่ที่ไปที่ตลาดใช่ไหมครับ แล้วซื้ออะไรกลับบ้านก็
อ่าใช่ใช่คือ
ใช่
เอาอย่างนั้นเลยนะครับ
คือ คือที่เราใช้ประจำเลยในครัวเรือนของเรานะเราจะเน้นพวกนี้มากกว่า
อืม
ก็เหมือนอย่างที่ ที่ที่เขาพูดกันนะคะบ่อยๆก็คือ ปลูก ปลูกในสิ่งที่กินแล้วก็กินในสิ่งที่ปลูก
ครับ
ค่ะตรงนี้มันก็จะได้ ถึงอาจจะได้ไม่ครบทุกอย่างแต่ก็ ส่วนใหญ่เราก็จะได้ใช้ตรงนี้ค่ะ
แล้ว
คือเราไม่ต้องไปซื้อ
ผมจะเริ่มอย่างเงี้ย จะไปเอาเมล็ดพันธุ์มาจากไหนครับ
ก็ส่วนใหญ่ก็ตอนนี้ที่ถ้าเป็นเริ่มแรกมันก็ต้องซื้อตามร้านค้าก่อนเนาะ
ครับ อ๋อเป็นเมล็ดพันธุ์ธรรมดา
ที่เขา เมล็ดพันธุ์เกษตร
ครับ
ของตามร้านที่ขายเกษตรทั่วไปอะค่ะ
อืม
ทีนี้แล้วเราก็ต้องมาทดลองแล้วเราก็จะเก็บเมล็ดพันธุ์เองอย่างมะเขือเทศพวกนี้ที่เราปลูกเราก็จะเก็บเมล็ดพันธุ์เองส่วนใหญ่ที่เห็นเป็นดอกพวกนี้นะคะคือ
อืม
เราจะเก็บไว้เก็บเมล็ดพันธุ์เองทั้งนั้น นะคะ
ก็คือปล่อย ปล่อยให้มันมีเมล็ด
ปล่อยให้มีดอกค่ะแต่ทีนี้ว่า สิ่งสำคัญเลยคือถ้าปล่อยให้มีเมล็ดแล้วเนี่ยอย่างพวก นางรักโหระพาพวกนี้ต้นจะโทรมก็อาจทำให้ตายได้แต่ก็ไม่เป็นไรพวกนี้เป็นพืชที่ปลูกง่ายค่ะ ครับจุดนี้ก็จะเป็นจุดเตาน้ำส้มควันไม้นะคะที่เราจะใช้เผาถ่าน
อืม
ในในส่วนนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ เห็นเห็นรูปภายนอกนี้นะคะจะเป็นใช้ท่อปอกท่อสองชั้น
ท่อซีเมนต์ใช่ไหม
เป็นท่อซีเมนต์
ค่ะปอกท่อซีเมนต์แล้วก็เวลาเราเผานะคะแล้วเราก็มาโปะด้วย เอ่อ
ดินเหนียวอะครับ
ดิน
ค่ะมีเป็นดินดินผสมกับพวกกากอ้อยอะไรพวกนี้ค่ะเพื่อที่จะโปะ
เป็นดิน ครับ
เวลาเขาเผา อันนี้ลองดูก็ได้นะคะว่าเผาแล้วจะออกมาเป็นแบบไหน ค่ะ ที่เราใส่ไปอันนี้จะเป็นไม้มะขาม
อ่า เดี๋ยวไอ้
นะคะ
ไอ้นี้ที่เรา
เนียนมากเลยค่ะ
เราเผานี่เรา
ยังไม่ไม่ไม่ได้ที่
เราเผาแค่สามวันนะครับผม
ยังไม่ได้ที่
ตรงนี้ คือมันเป็นไม้ดิบมันต้องใช้ประมาณห้าวันถึงเจ็ดวัน
อือฮึ
นะครับแต่นี่เราเผาแค่สามวัน
อันนี้ยังไม่ได้เป็นถ่านแบบสมบูรณ์ถูกไหมครับ
ครับยังไม่สมบูรณ์
ค่ะ ก็ให้ให้เห็น
แค่
อ่าเรา
อ่า
ให้เห็นวิธีการค่ะ
เออ
ว่าเผาแล้วจะเป็น แบบไหน นั่นนะคะแล้วก็เอ่อพอได้ทานสิ่งสำคัญเลยก็คือน้ำส้มควันไม้นะคะอันนี้ที่เราได้จะเป็นลักษณะนี้
สีน้ำตาล
อ่าสีน้ำตาลค่ะออกสีน้ำตาล
น้ำตาลแดง น้ำส้มควันไม้นี่เราเอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างครับ
ก่อนอื่นเราต้องบอกก่อนเนาะว่า ผลผลิตที่ได้จริงๆเนี่ยจากการเผาเนี่ยมีอะไรบ้าง
ครับ
เนาะก็จะมี
ถ่าน
อ่าหนึ่งถ่านสอง
ถ่าน
น้ำส้มควันไม้
น้ำส้มควันไม้
สาม
สามก็ขี้เถ้า
ขี้เถ้า
อ่า ครับ
อ่านะคะตรงนี้ทั้งสามอย่างในส่วนของน้ำส้มควันไม้เนี่ยที่เราจะนำไปใช้ประโยชน์ได้ก็คือในเรื่องของเอ่อเป็นสารไล่แมลง
อืม
นะคะเพราะว่ากลิ่นเนี่ยเขาจะไม่ชอบ นะคะหรือก็เพราะมันจะแบ่งเป็นสองส่วนนะคะน้ำส้มควันไม้ส่วนแรกก็จะเป็นเราต้องกรองก่อนนะคะส่วนอีกส่วนหนึ่งมันจะเป็นแบบสารทาเหนียวๆนะคะอันเนี้ยเราก็เอาไปใช้ที่เขาใช้ยาเรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะใช้ได้
อืม ครับ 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 ใช้ยาเลย ทา ทาบ้าน
ทา
ทาเสาบ้านนะครับ
อ่าค่ะแล้วกันปลวกอะไรอย่างงี้ได้ค่ะเพราะว่าพวกนี้เขาจะไม่ชอบ
กันปลวก อืม
นะคะส่วนขี้เถ้าเราก็เอาไปทำน้ำด่าง
อ่า น้ำด่าง
อ่าน้ำด่างใช้สำหรับทำน้ำยาอเนกประสงค์ได้
ซักผ้า ครับ
ทำน้ำยาสระผมน้ำยาซักผ้าอะไรพวกนี้ได้หมดเป็นในในเรื่องของธรรมชาติ
ครับ
ใช้บำบัดร่างกายได้
อืม
ส่วนของถ่านก็ จะมีนอกจากจะเป็นถ่านก้อนนะคะที่เราใช้หุงต้มได้ก็จะเป็นในเรื่องของเศษถ่าน
มามาแล้ว ครับ
นะคะเศษถ่านแล้วเราเอามาบดในเรื่องของเอ่อ
อืม ให้เป็น ให้ละเอียดเลยนะฮะ
อ่าบดให้ละเอียดแล้วเราก็เอามาเอ่อปั้นปั้นให้เราเป็นเป็นรูปร่างอะไรก็ได้ค่ะเป็นดาวเป็นอะไรเหมือนอย่างที่เราทำผลิตภัณฑ์ตรงนั้นก็เอาไปเป็นดูดกลิ่น
อ่า เป็นคารุดกลิ่น
ได้ ได้ค่ะ
ครับ
แล้วไม้ที่ใช้ทำอันเนี้ยค่ะเป็นไม้อะไรเหรอคะ
สำหรับเตาขนาดนี้นะครับส่วนมากจะใช้ไม้ที่มีขนาดใหญ่หน่อยไม่ว่าจะเป็นไม้เนื้ออ่อนหรือไม้เนื้อแข็งก็ได้นะครับใช้ได้ทั้งนั้นแหละ
แล้ว แล้วไม้นี่ต้องทิ้งไว้ไหมครับ ตัดมาสดๆแล้วเผาได้เลยไหมครับ
คือเผาได้ทั้งสดและก็แห้ง
อืม
จริงๆแล้วที่ดีที่สุดก็คือทิ้งไว้ให้มันหมาดๆให้มันแตกสักนิดนึงอ่ะโอเค
ครับ
อันนั้นจะดีที่สุด
อืม ก็คือต้องทิ้งไว้สัก สักหน่อยหนึ่ง
ครับ
นะครับ
กระบวนการเผาจะ จะจะได้ดีครับ
ครับ
ค่ะที่ที่ดีที่สุดที่ดีที่พี่เขาหมายถึงก็คือจะได้น้ำส้มควันไม้เอ่อที่มีคุณภาพแล้วก็ได้ปริมาณ
อืมครับ
ค่ะแต่ถ้าแห้งมากก็ อาจจะได้ถ่าน
ไม่เหลือแล้ว
<laughs> นะคะแล้วก็น้ำส้มควันไม้อาจจะได้น้อยหน่อยอะไรอย่างนี้แต่ถ้าสดเนี่ย
ครับ อืม
น้ำส้มควันไม้ก็มันเยอะจริงแต่ว่า ความเข้มข้นอาจจะน้อยแล้วก็ในส่วนของ
อืม
ถ่านเนี่ยก็ต้องทิ้งไว้หลายวันเผากว่าถึงจะจะไหม้หมด
ใช้พลังงานเยอะด้วยใช่ไหมครับ
ใช่
ค่ะตอนนี้น้องเพลงก็รู้สึกว่าเริ่มคลายข้อสงสัยคลายความฉงนของน้องเพลงแล้วค่ะว่าวิถีพอเพียงคืออะไรถ้างั้นอาเอะขาไปดูฐานอื่นกันดีไหมคะ
ครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูทางอื่นกันเลยดีกว่า
ค่ะเชิญค่ะ
ไป
จากสองจุดแรกเราแทบไม่ต้องใช้เงินเลยนะคะคุณผู้ชม เรามีพืชผักกินได้ มีพลังงานใช้เอง เมื่อมีผักก็ต้องมีโปรตีนรับประทาน ด้วยการเลี้ยงปลาค่ะ ทั้งเพลงกับน้องศิลป์สนุกสนานกับการให้อาหารปลากันมาก นอกจากนี้ยังมีกบด้วยนะคะคุณผู้ชม เท่านั้นยังไม่พอนะคะ เลี้ยงหมูหลุมด้วย ไว้สำหรับผลิตปุ๋ยชั้นดีให้กับพืชผักของเราค่ะ
สิงห์อยากจับกบไหม
นี่ตัวนั้นแหละเออ
กลัวไหม
อ่าดูสิ
มา
เอามาดูสิ
มา
จับสองมือข้างล่างเลยลูกจับข้างล่างบีบ
เออจับแน่นๆ
อันนี้เนี่ยนะ
บีบแน่นๆเลยลูกไม่ตายหรอก
กำเลยกำเลย
กำเลยกำเลย
เอองั้นไม่อยู่งั้นไม่อยู่
กำเลยงั้นไม่อยู่
ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่
ต้องล็อก
โอ้โหลื่นลื่นปลื้ดเลยลื่นปลื้ด
ต้องล็อกคอไว้ป่ะ
พี่เพลงเก็บ
เพลงไม่กล้าจับ
จับเลย
จับ
เออจับตรงนั้นจับ
เออนะตรงนั้นแหละเออตรงนี้อยู่
ก็อยาก
เออตรงนี้อยู่อ่าตรงนี้จะอยู่เออจับแบบนี้แหละ
โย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  ว่ามันฉีก
ก็เป็นอ่ะไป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  บ๊ายบาย
แล้วทำไมเราใช้เป็นพันธุ์ผสมอะครับ ตัวหมู
อ่า หมูนี่จริงๆแล้วแต่เดิมมันเป็นหมูป่า
ครับ
อ่าที่เราเอามา เป็นลูกผสมเนี่ยผสมก็เพราะว่าเราต้องการให้คุณภาพซากมันดีขึ้น นะในเรื่องของเนื้อแดงเรื่องของโครงสร้างของร่างกายนะครับ
อืม ครับ
ให้มันมี โครงสร้างที่ที่โตขึ้นนะครับ
โอ้ยเมื่อกี้เกือบ
หมูหลุมทำไมต้องมาเลี้ยงในหลุมด้วยล่ะครับ
หนึ่งเราต้องการได้ปุ๋ยจากมูลของเขาไงคะ
ครับ
เพื่อมาใช้ ใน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 
ในโรง
งานของเราทั้งหมดอ่าใช่ในการเกษตรเพราะว่าหนึ่งเราก็ไม่ต้องไป
การเกษตรนะครับ ครับ
เพิ่มต้นทุนเรื่องของปุ๋ยแล้วแล้วอีกอย่างในปุ๋ยของมูลหมูนี่ก็ก็มีประโยชน์มาก
ครับ
ค่ะแต่ไม่ได้หมายความว่าเอาจากตรงนี้ไปแล้วใช้ได้เลยนะคะเราต้องไปหมัก ความร้อนของเขาเมื่อจะฆ่าเชื้อโรคพวกนี้พืชผักของเรามันก็จะไม่ติดเชื้อทำให้โรคแมลงน้อยลง
ถ้ามันหมักไม่ได้ที่มันจะมีแก๊สยังคงเหลือมันจะเป็นอันตรายต่อพืชรากพืชด้วย
ครับ ครับ
ใช่มันจะมีความ
ครับ
อ่า
อามา
ร้อน
สำหรับ
อูหมู
ไอ้แกบที่เรามาใส่เนี่ยคือข้อดีก็คือว่าหนึ่งเราได้ปุ๋ยสองปุ๋ยก็ได้จากมูลไอ้ทั้งทั้งถ่ายมูลแล้วก็เยี่ยว
ครับ
นะครับ
ทั้งปัสสาวะอุจจาระหมด
อ่าอยู่ที่นี่ประมาณสักสี่ห้าเดือนเราก็จะเอาออกไปแล้วจะเอาแกบเข้ามาใหม่
ก็เปลี่ยนทุกสี่ห้าเดือน
ครับผมคือข้อดีอีกอย่างก็คือว่ามันจะไม่มีกลิ่น
ไม่ต้องใช้น้ำหมักชีวภาพลดถูกไหมครับ
ก็ก็ก็มีส่วนผสมให้มันบ้าง
อ่ะ
ให้ให้ดื่มค่ะเขา
เออฮะ
เอาให้ดื่ม
จะดื่มอ่าค่ะเขาจะดื่มดื่ม
ใส่น้ำดื่มให้มันบ้าง ครับผม
อืม
ข้อดีก็คือไม่มีกลิ่น นะครับ แล้วก็จะไอหมูนี่จะไม่สกปรกจะสะอาด นะครับผมจะแห้ง
ต้องกินไม่ไม่เหมือนคอกโรงหมูที่อื่น
ใช่
ใช่ค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งเราเน้นในใช้วัตถุดิบ
ครับ
ที่มีอยู่ในพื้นที่ นะครับในการเลี้ยง
แล้วก็ต้นกล้วย
ต้นกล้วยนั้นอาหาร
อืม
ใช่
หลักเนาะ
ค่ะแล้วก็แต่เราต้องเสริมเขาด้วยเป็นลำ
จำนวนเยอะ ครับ
อืม
ปลาป่นอะไรพวกนี้ค่ะข้าวโพดบด
อืม
เสริมบ้าง
ต้อง
เพิ่มโปรตีน
เสริมบ้างค่ะต้องเสริมบ้าง แต่เราส่วนใหญ่เราก็จะเลี้ยงเหมือนชาวบ้านทั่วๆไปเลี้ยงแหละค่ะ
โหต้องต้องขอขอบคุณพี่ๆมากเลยนะครับ
ครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้ได้ความรู้เยอะเลยนะครับการใช้ชีวิตพอเพียงแล้วก็เรื่องการเลี้ยงสัตว์งั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปเรียนรู้ฐานอื่นต่อก่อนนะครับ
ครับขอบคุณคร
ค่ะ
ครับ
ับ
ขอบคุณค่ะ